เรามาทำก๋วยเตี๋ยวผัดบ้านๆด้วยงบ ยี่สิบ บาทกันดีกว่าครับ
ขั้นตอนแรกนะครับนำเส้นไปลวกด้วยน้ำร้อนแช่ไว้ประมาณหนึ่งนาทีแล้วนำไปสะเด็ดน้ำแล้วก็ล้างต่อด้วยน้ำเย็นครับจากนั้นตั้งเตานะครับใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับจากนั้นตอกไข่ใส่ลงไปสองฟองเลยนะครับ นี่แล้วก็ตีตีคนๆไข่แบบนี้นะครับ และเมื่อไข่เริ่มเซ็ตตัวสุกนะครับเราก็จะใส่กระเทียมเจียวลงไปครับ จากนั้นก็ทำการผัดคลุกเคล้า ตามด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เราลวกไว้ครับ ผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายครับ ตามด้วยผงปรุงรส ซีอิ๊วหวานครับ ซอสปรุงรสครับ จากนั้นทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเส้นจะแห้งนะครับ จากนั้นใส่พริกไทยลงไปครับ ผัดต่อครับ ผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปใส่ถั่วงอกครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับใส่ต้นหอมผักชีครับ ผัดคลุกเคล้าไปเลยตอนนี้เส้นของเราก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมจะทำการเติมพริกป่นลงไปเล็กน้อยนะครับเพราะว่าที่บ้านเนี่ยชอบกินเผ็ดครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูก๋วยเตี๋ยวผัดยี่สิบบาทนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดข้างทางนะครับที่หมีซีดได้แรงบันดาลใจมาจากร้านร้านหนึ่งนะครับยังไงเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปของหมีซีดด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆกด subscribe ด้วยนะครับเวลามีคลิปมาใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับ